ในทางวิชาการเนี่ยอาจารย์กอบศักดิ์มีแง่มุมยังไงทำไมจะต้องมีระบบบริหารจัดการไฟที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยในทางวิชาการแวดวงวิชาการคุยกันไหมครับ ดีเบตกันไหมครับแล้วมีข้อสรุปไหมครับว่าควรจะไปยังไงหรือยังแบ่งเป็นชุดใครชุดมันทำให้ประชาชนก็สับสนไปหมดว่าในทางวิชาการเนี่ยตามหลักวนศาสตร์ตามในมุมมองของอาจารย์ที่เป็นคณบดีคณะวนศาสตร์ ไฟป่าในประเทศเราควรจัดการยังไงครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์กอบศักดิ์
ขอบคุณครับพี่เดโชครับ อันดับแรกก็ต้องขอแสดงความเห็นใจกับพี่ๆตอนนี้เลยเนาะทางเหนือเนาะ ที่ได้รับ หมอกควันกันเต็มๆเดี๋ยวผมขอแชร์สไลด์ไปด้วยเนาะพูดตรงสไลด์ไม่ตรงสไลด์ก็ไม่ทราบนะก็เดี๋ยวลองดูนะกันนะครับ สไลด์ผมขึ้นไหมฮะ ขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับอาจารย์ครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับก็ ตอนนี้ ผมว่าช่วงนี้คงจะไปบริหารจัดการเชื้อเพลิงช่วงนี้คงมันก็คงเป็นเรื่องยากของทั้งสองฝ่ายเนาะทั้งที่จะต้องดำเนินการป้องกันทั้งที่จะต้องดำเนินการจัดการเชื้อเพลิงเองด้วยนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเห็นด้วยมาตั้งแต่แรกคือการที่เราเริ่มสร้างระบบ การบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่เราน่าจะเริ่มมาได้ถูกทางครับคือการบริหารจัดการเชื้อเพลิง เราคงไม่หันกลับไปใช้เรื่องของการชิงเก็บหรือการห้ามเผาอย่างที่เคยเป็นมาแล้วเพราะมันพิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ได้ผลอย่างที่แม่หลวงพูดเมื่อสักครู่นะครับทีนี้ผมอยาก นำเรียนนี้ว่าในเรื่องการจัดการเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้วเราจะจัดการไฟป่ายังไงเนี่ยมันจัดการได้อย่างเดียวครับเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิง ที่พี่เดโชถามเมื่อสักครู่ว่าแล้วทางแวดวงวิชาการเราได้คุยกันไหมในเรื่องนี้เนี่ย ก็ตรงนี้ว่าผมว่าเราคุยกันมานานแล้วเนาะคุยกันมาหลายสิบปีแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังอยู่ในเรื่องที่จะต้องทำก็คือเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงนะเพียงแต่ว่าเราจะเลือกการจัดการเชื้อเพลิงรูปแบบไหนนั่นเอง ผมว่าสิ่งเราเห็นตรงกันคือการจัดการไฟไม่ใช่การจัดการอะไรเลยฮะเป็นเรื่องการจัดการเชื้อเพลิงเท่านั้น เพียงแต่ว่าการจัดการเชื้อเพลิงมันจะไปในรูปแบบที่เรากำลังจะดำเนินการในปัจจุบันไหมคือเรื่องของการมีการให้มีการเผาตามกำหนดหรือจะไปรูปแบบของการ ทำอย่างอื่นซึ่งโดยหลักการนะทางวิชาการมีอยู่แค่นี้นะครับจะจัดการเชื้อเพลิงอยู่3ท่อนเนี่ยจะตัดทอนมันจะลดมันหรือจะเปลี่ยนมันตอนนี้เข้าใจว่าเรากำลังเลือกใช้วิธีการลด ของมันลดเชื้อเพลิงลงไปจะโดยการชิงเผาเลยก็แล้วแต่ แต่จริงแล้วถามว่าวิธีการจัดการอย่างอื่นมันทำได้ไหม มันทำได้แต่ณเวลานี้ผมเชื่อว่ามันเป็นคอสสูงเช่น การทำป่าเปียก การปรับโครงสร้างเชื้อเพลิงอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ใช้เวลาและใช้งบประมาณสูงนะครับแต่อีกตัวหนึ่งที่อาจจะทำได้แต่มันต้องมองในภาพกว้างๆคือจัดการใน landscape ก็คือทำในเชิงของการปรับภูมิทัศน์ นะเย็ดรูปภาพนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างเล่นๆว่าเนี่ยถ้าพื้นที่นี้ที่อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเขียวๆเป็นป่าสีแดงเป็น cash crop คือพวกข้าวโพดข้าวไร่เนี่ยไอ้สีฟ้าสีน้ำเงินที่มันแทรกอยู่คือยางพาราไอ้ตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งก็ได้ที่ จะมาเป็นตัวเป็น key player ในเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิงในพื้นที่ของเรา เพราะผมเชื่อว่าคนทางภาคเหนือทราบดีหรือคนทุกภาคทราบดีว่าเมื่อไรก็ตามที่มีสวนยางพาราปรากฏอยู่เนี่ย พื้นที่ตรงนั้นจะไม่มีไฟไหม้ ใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่ายางพาราเองมันก็เป็นตัวเบรกไฟได้ดีมันไม่ใช่ว่าไฟจะไม่ไหม้ในสวนยางนะเพียงแต่ว่า เขาเรียกอะไรเจ้าของหรือเกษตรกรเนี่ยจะมีการดูแลพื้นที่เป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้เกิดไฟไหม้ไปโดยปริยาย นะครับไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ออกไปที่อื่นไปเรื่อยๆนะฮะ นั้นตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นอย่างนั้นทีนี้ถามว่าแล้ว การเผาที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ใช่ไหม ผมเลยว่าในทางหลักการเรื่อง การเผาเนี่ย มันมีหลายเป้าหมายหลายวัตถุประสงค์เนาะอย่างตอนนี้ผมเชื่อว่าส่วนสิ่งที่เราใช้แอปพลิเคชันไฟดีหรือว่า Burn Check ก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่เราทำการขออนุญาตในการจัดการเชื้อเพลิงด้วยการเผาเพื่อวัตถุประสงค์เดียวก็คือเรื่องของการลดความเสี่ยง เรากลัวอย่างที่แม่หลวงพูดเมื่อสักครู่เรากลัวว่าถ้าหากเกิดไฟไหม้ขึ้นมาแล้ว เราจะทำยังไงนะเพราะตอนนี้ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่เรามีเป้าหมายเดียวคือใช้เพื่อลดความเสี่ยง นะครับแต่จริงๆแล้วการใช้ไฟมันจะมีอีกหลากหลายวัตถุประสงค์หลากหลายเป้าหมายมากซึ่งบางอย่างเราอาจจะไม่ทราบ แต่เขาดำเนินการอยู่ปัจจุบันเช่น การเผาเพื่อปรับปรุงแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่า นะโดยเฉพาะยิ่งตามเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่มีสัตว์ป่าสำคัญสำคัญเป็น key species หลักเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องใช้การบริหารจัดการเชื้อเพลิงเพื่อปรับปรุงแหล่งที่อยู่ของสัตว์ป่านะครับเพราะฉะนั้นมันก็คงมีอีกหลาย หลายรูปแบบนะครับทีนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้ดูเป็นตัวเลขคือเป็นเรื่องของข้อมูลเชื้อเพลิงเนาะ นี่ครับนี่เป็นตัวเลขเชื้อเพลิง ที่ไม่ว่าใครจะทำจะเก็บข้อมูลอีกมากน้อยแค่ไหนผมก็ยืนยันว่ามันอยู่ในเรนจ์ประมาณนี้แหละ นะครับอยู่ในเรนจ์ประมาณนี้แหละเรากำลังพูดถึงป่าผลัดใบที่ผมวงตัวเลขกลมๆอ่ะป่าผลัดใบป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณรวมทั้งสวนป่าไม้สักทางเหนือเยอะหน่อยนะเชื้อเพลิงมีอยู่ประมาณเนี่ยครับต่อปีประมาณครึ่งตันถึง2ตันต่อไร่ อย่างที่ในหลวงพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยใช่เลยคือไอ้เชื้อเพลิงประมาณ ครึ่งตันถึง2ตันต่อไร่จะทำยังไงที่เราจะเอาลงมาถ้าเราไม่จัดการเชื้อเพลิงด้วยการ ชิงเผาจะเอาลงมาได้ยังไงด้วยหลักการเมื่อสักครู่เห็นมีบางท่านแชท ถามมานะว่าเราเชื้อเพลิงมาทำอะไรได้มั่งไหมคำตอบคือทำได้ครับ ใช่ไหมฮะเราก็ดีเอามาทำเพลเลตก็ได้เอามาทำเป็นปุ๋ยก็ได้ทำได้เยอะแยะมากมายเลย นะครับ ถ้าเราไม่เผา แต่มีอยู่คำถามเดียวคือจะเอามันลงมาได้อย่างไร อันนี้นะครับคือโจทย์ใหญ่ที่ผมคิดว่า เราต้องช่วยคิดถ้าเราคิดว่าเราอยากจะช่วยกันลดการเผาที่อาจจะจำเป็นน้อยลงเนี่ยลงไปให้มากๆขึ้นเนี่ยแล้วพยายามเก็บเอาพวกนี้ออกมาเนี่ยเราต้องพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของโลจิสติกให้ได้ จะทำไงที่จะนำเชื้อเพลิงที่อยู่บนยอดดอยสูงๆไกลๆลงมาได้อย่างมีประสิทธิภาพผมว่าเมื่อนั้นเรื่องการเผาในที่ที่ไม่จำเป็นก็อาจจะลดลงไปได้แต่ถ้าถามว่าณเทคโนโลยีปัจจุบัน ยังไม่มีอะไรที่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เพราะฉะนั้นมันก็จึงกลายเป็น ยอมจำนนนะฮะว่าจำเป็นต้องจัดการอย่างนั้นนอกจากว่าเราจะเฝ้าระวังที่แม่หลวงว่าเมื่อสักครู่ซึ่งก็ ด้วยงบประมาณด้วยคนขนาดนี้คงไม่พอนะครับ ทีนี้ผมให้ดูตัวเลขนิดนึงว่าเอาแล้ว ในป่าเนี่ย มันมีเชื้อเพลิงอะไรอยู่บ้างบางคนพอนึกถึงว่า มันมีในป่ามันมีเชื้อเพลิงคือใบไม้ร่วงลงมาอย่างที่แม่หลวงว่าเมื่อสักครู่ว่าแต่ละปีแต่ละปีที่มันร่วงลงมาแล้วมันทับมันสะสมมันหนาขึ้นเรื่อยๆจนหนาเท่าเขาเท่าอะไรเนี่ยมันอันนั้นมันก็เป็นคำถามของหลายๆคนด้วยอยู่เหมือนกันว่าจริงๆแล้วไอ้เชื้อเพลิงหรือว่าใบไม้หรือก็ตามเนี่ย มันก็ต้องมีเขาเรียกมีการย่อยสลาย มีอัตราการย่อยสลายอยู่เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรอันนี้เป็นข้อมูลปริมาณเชื้อเพลิงที่ผมเพิ่งเก็บล่าสุดที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเนาะเอามาให้ดูเป็นตัวเป็น ตัวอย่างเล่นๆนะครับว่านี่คือสภาพเชื้อเพลิงเราเห็นว่าแน่นอนอ่ะ เชื้อเพลิงเนี่ยมันก็มีใบไม้ที่ร่วงหล่นมาแต่ไม่ใช่เฉพาะใบไม้อย่างเดียวที่มันมีถูกไหมฮะ ใบไม้คือองค์ประกอบหนึ่งที่มันร่วงมาจากต้นไม้แต่ว่าในป่าผลัดใบบ้านเราเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณมันยังมีเชื้อเพลิงอีกตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าพวกไม้พื้นล่างเป็นพวกหญ้าต่างๆอีกเยอะมาก นะอันนี้เป็นภาพจุดที่ผม ไปเก็บข้อมูลที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนเมื่อปีที่แล้วนะครับ นานๆจะได้เข้าไปในแปลงสักทีแต่ถ้าจะเห็นว่านี่คือสภาพ มันอาจจะเหมือนหรืออาจจะต่างจากหลายๆที่ถูกไหมครับ ภาพเมื่อสักครู่ที่เราเห็นที่จอมทองเราเห็นเป็นใบไม้ แต่ภาพตรงนี้ ท่านเห็นว่านอกจากใบไม้ที่ตอนนั้นยังติดคาต้นอยู่นะยังไม่ร่วงลงมานะเราจะเห็นไม้พื้นล่างอยู่นี่มากมายต้นเป้งหญ้านะครับและยิ่งถ้าไปทางภาคอีสานมีพวกหญ้าเพกอีกอะไรอีกเพราะฉะนั้น พวกเชื้อเพลิงมันประกอบด้วยหลายส่วนมาก ลำพังแค่ใบไม้ก็แค่ส่วนหนึ่งนะครับแต่ใบไม้ผมเรียนว่าเป็นส่วนที่ย่อยสลายได้ง่ายที่สุดแล้วถ้าเทียบกับส่วนอื่น นะฮะ เนี่ยเราลองมีการเก็บเชื้อเพลิงกันดูนะครับเป็นยังไง ตัวประเด็นสำคัญตัวหนึ่งของเชื้อเพลิงที่เราต้องคำนึงต้องแคร์มากๆคือเรื่องของความต่อเนื่อง ถ้าเชื้อเพลิงมันต่อเนื่องเมื่อไหร่ไฟไหม้ไปเรื่อยเปื่อยดับไม่ได้แน่ นะซึ่งที่ลำพูนเนี่ยนะความต่อเนื่องอย่างน้อย 78% นี่คือณวันที่ใบไม้ยังไม่ร่วงลงมานะนี่คิดแค่เชื้อเพลิงที่เป็นหญ้าเป็นต้นเป้งต้นไม้พื้นล่างนะ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็แทบจะเรียกว่าเต็มพื้นที่แล้วแต่วันที่อากาศแล้งจัดสุดๆใบไม้ร่วงลงมาเนี่ย การต่อเนื่องเชื้อเพลิงนี้ 100% แน่นอน 100% แน่นอนหมายความว่าหมายความเมื่อไรก็ตามที่เกิดไฟไฟก็จะไปอย่างอิสระแน่นอนโดยที่ไม่มีแนวเบรกอะไรเลย นะครับ อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะฝากให้เป็นประเด็นไว้คือเรื่องของความสูงของเชื้อเพลิงตัวนี้แหละที่หลายๆคนพูดถึงกันว่าเอ๊ะทำไม หากว่าเราไม่ได้เผาแปลงไม่ได้เผาพื้นที่บางปีแล้วทำให้เชื้อเพลิงมันสะสมสูงมากขึ้น ไฟแรงขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าไม่ได้มาจากใบไม้ที่มันทับถมหนามากขึ้น สักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าใบไม้เนี่ย อัตราการย่อยสลายมันมีครับประมาณ6 เดือนหรือครึ่งปีเนี่ยมันจะย่อยสลายไปได้แล้วประมาณ 60% นั่นคือช่วงเร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นจะย่อยช้าลงนะครับจะย่อยช้าลงแต่ส่วนที่ ย่อยสลายช้าไม่อย่าเรียกว่าย่อยสลายเพราะว่ามันไม่ได้ย่อยสลายมันสะสมตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยคือตัวหญ้าตัวไม้พื้นล่าง ตัวต้นเป้งนะที่มันสะสมตัวมากขึ้นเรื่อยๆถ้าหากว่าไม่มีการจัดการเชื้อเพลิงไอ้ตรงนี้แหละที่ทำให้เชื้อเพลิงมันดูหนาขึ้นด้วยและที่สำคัญคือมันสูงขึ้นด้วย เมื่อมันสูงขึ้น เมื่อเกิดไฟแน่นอนฮะเปลวไฟจะสูงจะรุนแรงจะดูอันตรายนั่นจึงเป็นเหตุที่เราถึงบอกว่าเมื่อเราไม่ได้บริหารจัดการเชื้อเพลิงในแปลงหลายๆปีเนี่ยทำไมไฟมันจึงรุนแรงส่วนหนึ่งอาจจะมาจากใบไม้ที่หลงเหลืออยู่ใช่แต่ว่าผมคิดว่าตรงนั้นก็คือเป็นส่วนใหญ่เลยเป็นไม้ที่อยู่ในแปลงปีนั้นๆหรืออาจจะ เศษที่เหลือจากปีก่อนๆนิดหน่อยแต่ส่วนที่เยอะมากๆคือ ไม้พื้นล่างหญ้าต้นเป้งพวกนี้คือตัวนี่แหละที่ทำให้ เห็นชัดว่าเชื้อเพลิงมันสะสมเยอะขึ้นนะครับ อันนี้เป็นปริมาณเชื้อเพลิงของแม่ปิงนี่แหละนะครับตัวเลขกลมๆก็อยู่ประมาณ1ตันอ่ะ1ตันต่อไร่นะครับที่ผมต้องเก็บให้เขาให้ชาวบ้านเขาได้เห็นกันนะครับส่วนภาพนี้ก็คือจะบอกว่า ที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าไอ้เชื้อเพลิงที่เรากำลังจัดการกันเนี่ยมันไม่ใช่จัดการเฉพาะ litter นะ litter คือใบไม้เนี่ย 47% เนี่ยแต่อีกวันอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นพวกหญ้าเป็นพวกไม้พื้นล่างกันซึ่งเราก็ต้องจัดการด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะใบไม้อย่างเดียวที่มันสะสมตัวแต่ใบไม้มันมีการผุพังย่อยสลายค่อนข้างง่ายแต่หญ้าแต่ไม้พื้นล่าง ถ้าไม่มีการจัดการไอ้ตัวนี้ก็น่าเป็นกังวลนะน่าเป็นกังวลเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเหมือนกันในป่าสนป่าเต็งรังผสมสนที่น้ำหนาวก็คล้ายกันครับสีม่วงๆก็คือหญ้าไอ้โทษสีม่วงๆคือใบไม้ สีอื่นๆก็คือพืชอื่นๆที่เป็นเชื้อเพลิงด้วยสัดส่วนเกือบครึ่งนะครึ่งเพราะฉะนั้นต้องมองให้หมดนะครับหรือแม้แต่ในสวนสักก็เช่นเดียวกัน 85% เป็นใบสักที่ร่วงหล่นลงมาทางเหนือสวนสักเยอะนะเป็นประเด็นอีก 15% เป็นไม้พื้นล่าง นะครับ ตัวนี้ผมจะให้ดูว่าที่ผมบอกความสูงเชื้อเพลิงเนี่ย ท่านสังเกตแท่งสีส้มแท่งสีน้ำเงิน แท่งสีส้มนั่นคือความสูง ของวัชพืชอื่นๆที่ไม่ใช่ใบไม้ ส่วนสีฟ้าก็คือ ใบไม้ที่ร่วงหล่นมาเราวัดมันว่ามันสูงมันหนาสักเท่าไหร่ นะครับท่านเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยความหนาของเชื้อเพลิงเนี่ยที่มันหนามันสูงและทำให้เมื่อเกิดไฟขึ้นไฟมีเปลวไฟสูงมากในส่วนหนึ่งมาจากเชื้อเพลิงที่มันสูงด้วย ซึ่งเชื้อเพลิงเหล่านั้นก็คือไม้พื้นล่างก็คือหญ้าก็คือต้นเป้งก็คืออะไรก็ตามที่ติดไฟได้ที่ไม่ใช่ใบไม้ที่ร่วงหล่นเห็นว่ามันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงอยู่ สุดท้ายฮะผมก็อยากจะฝากว่าในการจัดการเชื้อเพลิงเนี่ย ในการจัดการไฟแน่นอนเราคงต้องจัดการไปที่ตัวเชื้อเพลิงนะครับ แล้ว ตัวสำคัญตัวหนึ่งก็คือว่าถ้าเราบอกเราต้องจัดการเชื้อเพลิงด้วยไฟเนี่ยเราต้องหันกลับมามองว่า มันไม่ใช่ทุกสังคมของพืชนะที่เราจะใช้ไฟเข้าไปบริหารจัดการได้ และถึงแม้ว่าจะเป็นสังคมที่ใช้ไฟบริหารจัดการได้ผมก็พูดมาเสมอในทุกๆครั้งว่า ไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถใช้ไฟกับมันได้ทุกๆปี เราต้องมีการเบรกในบางครั้งบางคราวในบางปีเพื่ออะไรเพื่อให้สังคมพืชมันได้ recovery กลับมาบ้าง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยในการเผาแต่ละครั้งแน่นอนฮะการเผาแต่ละครั้งทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ขึ้นมาอย่างฉับพลันทันด่วนแต่ก็เช่นเดียวกัน ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างฉับพลันทันด่วนนั้นก็จะหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันถ้าเราไม่บริหารจัดการให้ดี นะครับอันที่สาม ในการจัดการไฟการจัดการเชื้อเพลิงถ้าเราจำเป็นต้องมีการเผา เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิด PM 2.5 ขึ้นอย่างแน่นอนครับ เพียงแต่ว่าเราจะบริหารจัดการให้ PM ตรงนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้อย่างไรนั่นคือต้องดูเรื่องของช่วงเวลาเรื่องของสภาพอากาศใช่ไหมฮะสภาพอากาศไหนที่ ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะบริหารจัดการเชื้อเพลิงสภาพอากาศอย่างไหนที่มีโอกาสจะบริหารจัดการเชื้อเพลิงได้ซึ่งตรงนี้เราก็พูดกันมาอยู่นานพอสมควรว่า กรมอุตุนิยมวิทยาคือหัวใจสำคัญ ท่านทราบดีว่าในอีกวันสองวันข้างหน้า3 วันข้างหน้าสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฝน เรื่องของสภาพอากาศปิดใช่ไหมครับตรงนี้ถ้าท่านมีข้อมูลที่ชัดเจนเนี่ยผมว่ามันเอามาแจ้งมาบอก ให้เกิดการบริหารจัดการเชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียว สุดท้าย หลายคนกังวลเรื่องของโลกร้อนแน่นอน ไฟทำให้เกิดการสูญเสียคาร์บอนจากป่าแน่ๆ นะครับจากการปลดปล่อยแต่ว่าหลังจากนั้นป่าของเรามันมี resilience มันมีความยืดหยุ่นมันมีความสามารถที่จะเจริญเติบโตได้หลังจากที่ ผ่านฤดูไฟแล้วนั่นคือสิ่งที่มันจะเติบโตกลับมามากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ถ้าเราจัดการไฟจัดการเชื้อเพลิงได้อย่างเหมาะสม นะครับก็นำเสนอสั้นๆฮะพอให้เป็นประเด็น ในเรื่องของเชื้อเพลิงนะครับว่ามันมีประเด็นอยู่ประมาณนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียน ผมเห็นด้วยเลยถ้าเราสามารถจะดึงเชื้อเพลิงออกจากป่าได้แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าเราจะดึงออกอย่างไร ถ้าเรามีโลจิสติกที่ทำได้ผมว่าถึงเวลานั้นเรื่องไฟในป่าอาจจะไม่ใช่ประเด็นต่อไปเพราะเราสามารถจะเอาเชื้อเพลิงออกไปทำอะไรก็ได้นะครับ ผมมีประมาณนี้ครับพี่เดโชครับในช่วงแรก
หลักการนี้การจัดการเชื้อเพลิงในประเทศไทยเรา มีพัฒนาการอย่างไร เคยทำไม่เคยทำทำเฉพาะรัฐทำคือหมายว่าคนที่
อืม
เกี่ยวข้องและใช้หลักการเนี้ยเขามีพัฒนาการ
ครับ
เก่งขึ้น รอบรู้มากขึ้นจัดการได้ดีขึ้นหรือว่า
เออ
drop ลงเรื่อยๆหรือมีข้อจำกัดอะไรบ้างครับที่อาจารย์เห็น
อ่า ถ้าเป็นตัวอย่างการจัดการเชื้อเพลิงจัดการไฟเนาะซึ่งผมอย่างผมเรียนแล้วเป้าหมายของการจัดการไฟเนี่ยมันมีหลายเป้าหมาย เป้าหมายหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นความสำเร็จผมต้องเรียกว่าเป็นความสำเร็จของประเทศไทยของเจ้าที่คือเรื่องของเป้าหมายของการจัดการเชื้อเพลิงเพื่อ การปรับปรุงที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า อันนี้ผมว่าเป็นพัฒนาการที่ค่อนข้างเห็นชัดเจนว่าเราไปได้ดีได้ถูกต้อง ผมยกตัวอย่างของกรณีของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง ในอดีตเนี่ยเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยแข้งเราทราบดีห้วยขาแข้งเป็นพื้นที่ที่เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สำคัญของสัตว์ป่านะครับ หลังจากที่ พี่สืบ เสีย เนาะมาตรการแรกๆของการจัดการทั่วๆไปเลยในพื้นที่อนุรักษ์ทั่วไปของประเทศไทยคือเรื่องของการป้องกันไฟอย่างเข้มข้น มันเป็นผลพวงมาอย่างนึงเรื่องการอนุรักษ์เนี่ยมันก็มาเรื่องของไฟป่าด้วยทีนี้มันก็เลยทำให้เกิดการป้องกันไฟในทุกๆพื้นที่รวมทั้งที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งด้วย อย่างเข้มข้นคำว่าเข้มข้นคืออะไรหมายความเขามีสถานีป้องกันไฟป่าเต็มหมดเลยดูแลจัดการไฟดีมากป้องกันไม่ให้ไฟเกิดขึ้นเลย ซึ่งดูเหมือนจะเป็นมุมที่ดีแต่ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า สัตว์ป่าเขามีที่อยู่แต่ไม่มีที่กิน ที่อยู่เขาหมายความเขามีป่ารกชัฏที่สามารถจะหลบภัยหลบศัตรูได้แต่เขาไม่มีที่กิน พอมีที่กินเขาก็ต้องออกไปหากินข้างนอกออกไปนอกพื้นที่ไปอยู่ตามป่าสงวนไปอยู่ตามทุ่งหญ้าข้างนอกก็เลยถูกยิงถูกดักยิง หลังจากนั้นเจ้าที่ป่าไม้ในยุคนั้นก็เริ่มรู้แล้วว่าเราทำอย่างนี้ไม่ได้เราจะป้องกันอย่างนี้เราต้องมีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงในป่าของเราเองเขาเลยเริ่มมีการทำแปลงที่เผาเพื่อ ให้เกิดเป็นป่าที่โปร่ง จนถึงปัจจุบันซึ่งทำให้สัตว์ป่าเนี่ยกลับเข้าอยู่ในห้วยขาแข้งไม่ถูกก็เรียกไม่ถูกล่าอยู่นอกพื้นที่เขตอันนี้ผมคิดว่าเป็นตัวอย่างความสำเร็จอันหนึ่งของการจัดการไฟเพื่อทุ่งหญ้าสัตว์ป่า เนาะแต่ในกรณีของเราที่ผมว่าที่พูดตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของการจัดการสัตว์ป่าตรงนี้แต่เป็นเรื่องของการ เผาเพื่อลดความเสี่ยงมากกว่า เพื่อลดความเสี่ยงในการบริหารจัดการในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงก่อนผมว่าทุกคนกังวลว่าไฟจะลามเข้าที่ตัวเองทุกคนกำลังกังวลว่าถ้าไฟเข้าถึงป่าตัวเองแล้วป่าของเรา จะเดือดร้อนหรือพื้นที่ของตัวเองจะเดือดร้อนหมายถึงว่าอาจจะต้องมีประเด็นซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า เราก็ยังทำลองผิดลองถูกกันมาแต่ผมว่ามันก็ต้องเริ่มอ่ะมันต้องค่อยๆเริ่มไปแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือ เขาเรียกอะไรความเสี่ยงนะครับพื้นที่ความเสี่ยงเนี่ยเรายังมีไม่ชัด ตอนนี้เราให้ชุมชนเนี่ยเสนอมานะถูกไหมว่าเราจะบริหารจัดการเชื้อเพลิงตรงนี้สักกี่ไร่กี่ไร่แน่นอนชุมชนก็อาจจะมองว่านั่นคือความเสี่ยงของชุมชน ก็เสนอมาแต่ว่าผมว่าคำว่าความเสี่ยงมันพิจารณาจากหลากหลายประเด็นเนาะ ซึ่งในรูปแบบนี้เนี่ยงานวิจัยไม่ว่าจะเป็นของนิสิตปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยมีหลายคนที่เขาเริ่มทำเรื่องของการประเมินพื้นที่เสี่ยงภัย ผมว่าชุมชนเองน่าจะเอาตัวนี้ มาทำเป็นการวิจัยชุมชนของตัวเองกันว่าไอ้คำว่าพื้นที่เสี่ยงภัยตัวเองจากเดิมที่บอกมี 5,000 ไร่เนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเหลือเป็นแค่200 ไร่500 ไร่หรือ 1,000 ไร่หรือเป็นหมื่นไร่ก็ได้ไม่รู้นะครับแต่วันที่เรามีข้อมูลตัวนี้ support ผมมั่นใจว่าถ้าเราทำบนพื้นฐานของข้อมูลตัวนี้จริงๆเนี่ยผมว่าสังคมก็ คงจะเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วย นะครับ